ทำบ้านสั่งสร้างนะครับ เสียค่าโอนเท่าไหร่ปี หกเจ็ด นะครับ ค่าโอนของบ้านสั่งสร้างกับค่าโอนของบ้านสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ วิธีคิดจะไม่เหมือนกัน ภาษีธุรกิจเฉพาะเสียไหมนะครับ ลองมาฟังดูนะครับ อย่างแรกเลยนะนะครับ ในการทำบ้านสั่งสร้างเนี่ยอ่ะเวลาธนาคารกู้เงินแล้ว สมมุติธนาคารอนุมัติแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีการโอนกันเกิดขึ้น จะมีการจำนองกันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าที่ดินจะเป็นของคนอื่น หรือจะเป็นของเราหรือว่ายังไงนะครับ ก็จะต้องโอนที่ดินนะครับ สมมติเราเนี่ยกู้อ่าสมมติสมมติเรากู้อ่าทำบ้านสั่งสร้างนะ สมมติเรากู้อ่าแล้วที่ดินเป็นของคนอื่นนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเราหรือจะเป็นลูกค้าก็ได้นะนะครับอ่าก่อนอื่นเลยเนี่ยที่ดินเนี่ยจะต้องโอนมาเป็นชื่อผู้กู้อ่านะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะต้องมีค่าโอนแหละนะครับอ่าค่าโอนจากจากชื่อคนอื่นมาเป็นชื่อผู้กู้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีค่าโอน ค่าโอนตรงนี้นะครับอ่ามันจะต้องดูระยะเวลาของการถือครองด้วยนะครับอ่าถ้าที่ดินถือครองมาเกินห้าปีนะครับ ไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะอ่านะครับ แต่ถ้าที่ดินถือครองไม่เกินห้าปี จะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ แต่เฉพาะแค่ซื้อขายที่ดินกันเท่านั้นนะครับอ่าสมมุติเราทำเรื่องกับธนาคารเนี่ยซื้อขายที่ดินกัน เจ็ดแสน อ่านะครับ แล้วก็ตัวบ้านอ่าสมมติที่ดินซื้อขายกัน เจ็ดแสน ตัวบ้านล้านสามอ่าก็รวมกันเป็น เจ็ดแสน บวกล้านสามก็เป็นเรากู้ทำบ้านสั่งสร้างอันนี้เป็นสองล้านอ่านะครับง่ายๆ สมมติประมาณนี้นะนะครับอ่ะสมมติที่ดินที่เราจะซื้อเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาถือมาไม่เกินห้าปีนะครับอ่ะสมมติเราถือมา สามสี่ ปีแล้วอ่ะเราไปซื้อเขานะครับ มันเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ แต่ว่าเสียในจำนวนเงินแค่ เจ็ดแสน เพราะว่าเราซื้อขายกัน เจ็ดแสน นะครับอ่างงไหมก็เอา เจ็ดแสน เนี่ยคูณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับคือภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยเสียแค่ค่าที่ดินเฉยๆนะครับถ้าเราไม่ถึงห้าปีนะนะครับต่อมาก็จะเป็นค่าโอนนะครับค่าโอนก็คือเขาคิดจากราคาประเมินของกรมที่ดินนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินกรมที่ดินก็คือกรมที่ดินกรมธนารักษ์เลยนะครับเราสามารถ search หาข้อมูลเบื้องต้นได้เลยว่าที่ดินแปลงนี้ราคาประเมินของกรมที่ดินเท่าไหร่อ่ะสมมุติประเมินได้ สามพัน ต่อตารางวาเราซื้อมาห้าสิบตารางวาหกสิบตารางวาก็คูณไปแล้วเราก็คูณ สองเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะครับมันก็จะออกมาเป็นค่าโอน <laughs> นะครับค่าโอนแล้วก็ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะอ่าก็มาบวกกันนะครับก็จะเป็นค่าโอนแล้วก็จะมีพวกค่าเขาเรียกว่าอะไรอะค่าภาษีส่วนบุคคลของของเจ้าของที่ดินนะนะนะครับถ้าที่ดินไม่เกินห้าปีเนี่ยก็ไม่แพงครับไม่แพงก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน สี่พัน ประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าที่ดินเกินห้าปีนะครับ อ่า อย่างเปลี่ยนกลับกันเปลี่ยนช้อยกันนะครับเราซื้อที่ดินแต่ว่าเจ้าของเกินห้าปีนะครับ ค่าโอนเนี่ยโดนเหมือนเดิม โดน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาประเมินกรมที่ดินเหมือนเดิมอ่าสมมติราคาประเมินกรมที่ดินมัน สาม สี่ ห้าแสนก็คูณ สองเปอร์เซ็นต์ ไปอันนี้คือค่าโอนช้อยหนึ่งนะครับส่วนอีกช้อยหนึ่งเนี่ยก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะไม่เสียนะครับเพราะว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยซื้อมาเกินห้าปีแล้วรับมรดกมาเกินห้าปีแล้วอ่ะไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะอ่านะครับแต่ว่าจะเสีย ค่าภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยแพงหน่อยนะครับยิ่งถือนานยิ่งภาษียิ่งแพงนะครับภาษีบุคคลธรรมดานะนะครับก็ถ้าคิดง่ายๆเลยนะนะครับเอา สองพัน คูณจำนวนปีเลยถ้าถือถ้าถือมาหกปีเอา สองพัน คูณหกไปก็ได้นะครับอ่ะก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถ้าถือมาสิบปีก็ สองพัน คูณสิบไปเลยนะครับก็ประมาณ สองหมื่น อ่าอันเนี้ยคร่าวๆง่ายๆนะวิธีคิดลึกๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมคิดยังไงนะครับอ่าแล้วก็ค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับอ่าของราคาประเมินนะครับคร่าวๆนะนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับค่าบ้านค่าโอนของบ้านสั่งสร้างนะครับเราที่เราต้องรู้เนี่ยก็คือที่ดินเนี่ยถือเกินห้าปีหรือเปล่าแล้วเขาคิดอะไรตรงไหนเป็นเปอร์เซ็นต์บ้างนะครับอ่าภาษีธุรกิจเฉพาะคิดเฉพาะซื้อขายที่ดินเท่านั้นไม่เกี่ยวกับตัวบ้านถ้าบ้านสั่งสร้างนะนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านสร้างเสร็จแล้วคิดรวมหมดเลยนะครับเออจะมีค่าจดจำนองอีกนะครับค่าจดจำนองก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้นะครับ สมมุติกู้สองล้านค่าจดจำนองก็ สองหมื่น นะครับ อ่าก็วิธีคิดเนี่ยประมาณนี้ส่วนตกลงว่าใครจะเป็นคนออกเนี่ยต้องตกลงกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่ดินเฮ้ยเจ้าของที่ดินเราซื้อที่ดินพี่ต้องออกค่าโอนนะเฮ้ยภาษีเนี่ยของพี่นะเนี่ยพี่ต้องออกนะอ่าต้องตกลงกันว่าใครจะเป็นคนออกนะครับส่วนใหญ่แล้วนะถ้าให้ดีลจริงๆนะเจ้าของที่อ่ะต้องเป็นคนออกนะถ้าค่าพวกค่าโอนค่าภาษีภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยหรือไม่แบ่งคนละครึ่งก็ได้นะครับภาษีธุรกิจเฉพาะอ่ะนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษีของพี่เขาของเจ้าของที่ดินเขานะครับโอเคประมาณนี้นะครับสอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะมือใหม่เลยนะครับนับศูนย์เลยนะครับไม่ว่าจะมีทุนหรือไม่มีทุนนะครับก็สามารถเริ่มเรียนได้นะใครอยากเป็นเจ้าของโครงการนะครับเดี๋ยวติวให้นะครับติวเข้มให้และเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะครับติดปัญหาอะไรตรงไหนโทรมาคุยกันได้เลยนะครับเป็นที่ปรึกษาให้จนกว่าจะสำเร็จนะครับโทรหากันไลน์หากันได้เลยนะครับสอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยตั้งแต่เริ่มหาที่ดินตั้งแต่แรกเลยนะครับหาหาที่ดินคุยกับเจ้าของที่ดินยื่นกู้ธนาคารนะครับกู้สินเชื่อมาสร้างบ้านนะครับสินเชื่อโครงการ สามสิบห้า เจ็ดสิบอ่ายังไงหาลูกค้ายังไงหาช่างผู้รับเหมายังไงนะครับสอนตั้งแต่นับศูนย์เลยนะครับจนขายได้เลยเริ่มหนึ่งหลังก็ได้นะครับทุนน้อยไม่มีทุนเริ่มได้นะครับมีทุนหลักพันเริ่มได้อ่ามีทุนเยอะหน่อยนะครับซื้อที่ดินปลูกได้นะครับเริ่มตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่หนึ่งหลังสองหลังขึ้นไปได้เลยนะครับท่านใดสนใจเรียนนะครับทักไลน์มาขอรายละเอียดก่อนได้นะครับไลน์นะครับมีตัวแอดนำหน้านะ แอท ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับอ่า at ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า หรือจะโทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับ ว่าเราเนี่ยเหมาะสมที่จะทำไหมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ